น้องจ๋าขอเมนูหน่อยครับ
ได้ค่ะ ดูค่ะ
ขอบคุณ
เฮ้ย ฟัน ผีหลอกผีหลอกกู
เฮ้ยไอ้ดิม
คุณซันสบายดีนะคะ
ครับก็สบายดีครับ
แล้วยายหน้าผีนี่
จ้าเอ๋ครับแม่
นี่อยู่ จันตายแล้วอุ้ยดูสิเนี่ยกลับมาทำไมไม่บอกแม่แม่จะได้ไปรับที่สนามบินไงล่ะลูก
พอดีว่าผมกะจะเซอร์ไพรส์แม่นะครับ
เจอไพ่อะไรหน้าตีนะเชียวเนี่ยแล้วเป็นไงลูกไปอยู่ข้างนอกเมืองนามา
ไอ้
ดูดีขึ้นเชียวนะลูกนะ
ก็ดีครับแม่บ้านเมืองเขาก็น่าอยู่แหละครับ
เออ ว่าแต่ เมืองน่าอยู่ใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วสาวๆแล้วลูกมีแฟนฝรั่งมาฝากแม่มั่งหรือเปล่าล่ะ
โอ้แม่พูดเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่มีแฟนหรอกครับแฟนฝรั่งอะไรกัน
อ่ะไม่มีแฟนฝรั่ง แสดงว่ามีแฟนอยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ
แม่ครับ พูดจริงๆนะคือผมยังไม่มีแฟน แต่ว่า ผมเนี่ย มีคนที่ผมชอบอยู่แล้วครับ
มีคนที่ชอบอยู่แล้ว ใครอะลูกแม่อยากรู้นะบอกแม่หน่อยสินะลูกนะนะ
โอ้ ย แม่ครับพอดีว่าเวลามันต่างกันนะแม่อยู่ที่นู่นตอนนี้มันประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วแม่งั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับแม่นะ ไปคุยกันนะแม่นะ
ตลอดตลอดซันเดี๋ยวก่อนสิลูกซัน เฮ้ยถามเรื่องแฟนทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที เมื่อไหร่จะมีลูกสะใภ้นะ
บักซัน โอ้โห
เอ้ยไอ้ดีมมาได้ไงวะเนี่ย
เน่ มึงกลับมาจากเมืองแล้วไม่บอกกูเลยวะ
โทษทีว่ะพอดีว่ากูมีอะไรต้องทำเยอะเลยอะ แล้วที่มึงมาหากูเนี่ยมีอะไรวะ
โอ้โหเฮ้ยนี่กูต้องมีธุระใช่ไหมถึงจะมาหาเพื่อนได้ฮะโอ้โหเสียใจ
โอ้มาเวียน้อยใจว่ะเออโทษทีว่ะ
เฮ้ย กูมาหามึงเนี่ยกูจะพามึงกินข้าวได้ข่าวว่าอยากกินอาหารไทยไม่ใช่เหรอเนี่ยมีร้านเปิดใหม่อร่อยเหาะไปเปล่า
ก็ได้ไปก็ไป
แล้วพอไปเสร็จนะ ไปคาเวียร์กู
เออสรุปว่าไง
แล้วมึงเรียกนะ
นี่กูเข้าใจแล้วที่มึงมาหากูถึงที่เนี่ยเพราะจะให้กูเลี้ยงข้าวมึงใช่ไหม
เราเล่นเพื่อนมากินข้าวกันดีกว่าแซ่บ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 หาของกินแซ่บแซ่บ
โอเค เออ ได้เดี๋ยวกูปิดคอมแป๊บนึง
ได้เดี๋ยวกูลองนอก
เออ
เอ
โอ้เค
ยไงฮะดีไหมบรรยากาศร้าน
ไอ้ดิมร้านบรรยากาศดีว่ะ
ก็กูบอกแล้วที่เนี่ยยังแจ่ม <laughs> เฮ้ย
หืม
ไอ้ซัน กูว่านะเว้ยไม่ใช่แค่บรรยากาศร้านแจ่มนะเว้ย นู่นมึงดูสาวคนนู้นโคตรน่ารักเลยอุ้ยเฮ้ยกูขอจีบนะมึงอย่าแย่งเว้ย
<laughs> ไอ้ดิมเอาอีกนะ กูไปอยู่ต่างประเทศตั้งนานนะกลับมามึงก็เหมือนเดิมเลยนี่ไปร้านไหนก็จะไปจีบเขาไปทั่วเลย
เอ้าไม่ได้มันต้องมีเก็บไว้เป็นสต็อก
เออ
ดูกูมึงดูกู
อ่า
<coughs> น้องจ๋าขอเมนูหน่อยครับ
ได้ค่ะ
เอ้ย
นี่เมนูค่ะ
ขอบคุณเฮ้ย โอ้ยซัน ผีหลอกผีหลอกกู
เฮ้ยไอ้ดิมแกพูดจาอะไรของแกวะ คุณครับ ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนเลยครับที่มันพูดจาเสียมารยาทนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันชินแล้วค่ะ
แป๊บนึงครับ งั้นเอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมขอเป็นกาแฟดำ2 แก้วแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ คุณครับ คือจริงๆแล้วดอกไม้ที่แก้มของคุณเนี่ย มันน่ารักดีนะครับ ผมว่าคุณน่ะ น่ารักของคุณอยู่แล้วไม่ต้องมาสนใจคำพูดคนอื่นหรอกครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยไอ้ซัน มึงโกหกเขาทำไมวะ
เออเอาหน้า
มึงดูปานแดงโคตรกูตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตกใจทำไมวะมึงส่องกระจกดูดิ
ทำไมวะเอาไอ้
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ คุณมาอีกแล้วเหรอคะ
อ๋อใช่ครับพอดีว่าผมติดใจอาหารร้านนี้ครับแล้วก็ชอบกาแฟด้วย
ขอบคุณค่ะ
งั้นวันนี้ผมเอาเป็นกาแฟดำเหมือนเดิมนะครับ
ได้ค่ะ
โทษทีนะครับ ว่าแต่ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ผมซันนะครับ
ซัน ค่ะ
ครับ คุณเปิ้ลครับ ไม่ทราบว่าคุณเปิ้ล เลิกงานกี่โมงเหรอครับปกติ
เลิกประมาณ5 โมงเย็นนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่า ผมอยากจะชวนคุณเปิ้ลไปกินข้าวตรงนี้นะครับเนี่ยใกล้ๆตรงนี้ครับ คุณเปิ้ลสนใจไหมครับ
อืม ก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอไปหน่อยนะคะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเปิ้ลขอตัวไปทำกาแฟก่อนนะคะ
ครับ คุณเปิ้ลครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเป็นเจ้ามือเองนะครับ
ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณเปิ้ลอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับแต่วันนี้ที่มันอร่อยกว่าเดิมเนี่ยเพราะว่าผมได้มาทานกับคุณนี่ครับ งั้นเราไปกินของหวานไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปครับ
อุ้ย แม่โอ้โหผู้ชายอย่างหล่อเลยแต่ไม่รู้ว่าสติไม่ดีหรือตาบอดนะ
เออฉันเห็นแล้วฉันก็คลื่นไส้เนี่ยอุ๊ยอะไรเนี่ยเลือกแฟนทั้งทีไม่ได้ดูพระดูวันดูอะไรหรือไงเนี่ย ตายอย่างเงี้ยมาเป็นแฟนได้ยังไงเนี่ย
คุณครับ
เฮ้ย
จะพูดจาอะไรเนี่ยก็ ระวังปากนิดนึงนะครับ คุณสองคนก็
คุณแม่รีบไปดีกว่านะเดี๋ยวโดนตบนะแม่นะ
คุณเปิ้ลครับ อย่าไปใส่ใจคำพูดเขาเลยนะครับ ผมว่า เรากลับกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ขออนุญาตนะครับ
อุ๊ยขอโทษค่ะอุ๊ย ตกใจหมดนึกว่าผี
คุณมิว
คุณซัน ดีใจจังเลยค่ะที่ได้เจอคุณซันสบายดีนะคะ
ครับก็สบายดีครับ
แล้วยายหน้าผีนี่ สาวคนนี้ค่ะใครเหรอคะอย่าบอกนะว่าเป็นเพื่อนคุณซันน่ะ
ใช่ครับเพื่อนผมเองทำไมล่ะครับ
คุณซันคบคนแบบนี้ได้ยังไงอะคะ หน้าตาน่ากลัวอี
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณวิว ทำไมถึงพูดจาแบบนี้ล่ะครับ
ก็มันจริงนี่ค่ะคุณซันใครถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้นะก็ต้องคิดแบบวิวทั้งนั้นแหละถ้าเกิดว่าใครไม่คิดนะคะวิวให้ตบหน้าวิวเลยค่ะ นี่เธอเนี่ยเลิกยุ่งกับคุณซันเขาเลยนะรู้ไหมคุณซันน่ะเขาเป็นถึงเน็ตไอดอลชื่อดังเธอเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินข้างคุณซันเลยถ้าเกิดว่าเป็นฉันเนี่ยก็ว่าไปอย่าง
คุณวิวครับ เลิกพูดอย่างนี้สักทีนะครับ เอาจริงๆครับ ผมเนี่ยมองคนที่จิตใจแล้วก็หน้าตาเปิ้ลเองเนี่ยเขาก็สวยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ผมก็ชอบเปิ้ลด้วย
อะไรนะคะ คุณซันชอบ คนหน้าตาแบบนี้ วิวรับไม่ได้คุณซันวิวไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะไฟต่ำไม่โอเควิวขอเลิกติดตามคุณซันเลยนะคะ
เอาเลยครับ คุณอยากจะบล็อกผมเลยก็บล็อกเลยครับผมไม่สนใจหรอกครับ
ใจร้ายอ่ะ
ไปได้ก็ดีแล้วนะครับ
เออ มันจะดีเหรอคะ
คุณเปิ้ลครับ คุณเปิ้ลอย่าคิดมากเลยนะครับ
ก็คุณซันเป็นคนมีชื่อเสียงอะค่ะ แล้ว มาเดินกับเปิ้ลแบบเนี้ยมันดูไม่ดีหรอกนะคะ
คืองี้นะครับคุณเปิ้ล ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ผมไม่ได้แคร์สายตาคนอื่นหรอกนะครับ และอีกอย่างเนี่ย ผมชอบคุณที่จิตใจ เดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมมีของจะให้ คุณเปิ้ลครับ คบกับผมนะครับ
คุณซันไม่อายคนอื่นเหรอคะ ที่มาคบกับเปิ้ลแบบเนี้ย
คุณเปิ้ลครับ ผมไม่อายหรอกครับ ผมชอบคุณเปิ้ลที่จิตใจนะครับไม่ใช่ที่หน้าตา คุณเปิ้ลจำคำนี้ได้ไหมครับ ไม่มีใคร ที่ไม่รักเราหรอกครับ ไม่ช้าหรือเร็วเนี่ย คนที่รักเรา ก็จะปรากฏตัวขึ้นมานะครับ
เธอเป็นอะไรเหรอ
เราโดนขโมยรองเท้าไป มีคนแกล้งเรา
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวรอตรงนี้นะ อ้า นี่รองเท้าของเธอใช่ไหม
ใช่ ของเราเองขอบใจมากนะ
อืม นี่
เธอจะไปไหนอ่ะ
เราจะหนีออกจากบ้าน เราทะเลาะกับแม่
ไม่ได้นะ กลับไปบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่อะ ไม่มีใครรักเราหรอก
ไม่มีใครไม่รักเราหรอก ไม่ช้าหรือเร็ว คนที่รักเรา เขาจะปรากฏตัวขึ้นมาเอง กลับไปบ้านนะ
คุณคือเด็กคนนั้นเหรอ
ใช่ครับ พอดีว่าผมไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับ แล้วก็ ผมก็ตั้งตารอคอย ที่จะกลับมาประเทศไทย แล้วก็ได้เจอคุณอีกครั้งนะครับ ผมหวังว่าผมไม่กลับมาช้าไปนะครับ
ซัน ขอบคุณนะคะ
ครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ